ในบางตำนานเชื่อว่าแม่พระธรณีมีผิวสีดำแต่ถึงจะดำแต่ทรงมีพระสิริโฉมงดงามดวงพระพักตร์จะมีรอยยิ้มน้อยๆตามคติฮินดูบางคัมภีร์กล่าวว่าแม่พระธรณีเป็นพระชายาพระวรุณเทพแต่คัมภีร์ฮินดูสมัยต่อมายกพระนางเป็นทั้งพระชายาพระวิษณุและพระศิวะ ในคัมภีร์พระเวทโบราณมีบทสดุดีและขอให้พระนางคุ้มครองวิญญาณผู้ตายชาวนาในรัฐปัญจาบในทุก1 เดือนมีประเพณีหยุดทำงานหรือหยุดทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับพื้นดินเป็นเวลา1 สัปดาห์เขาเชื่อว่าแม่พระธรณีจะได้มีเวลาพักผ่อนอย่างสงบ ชาวฮินดูที่เคร่งครัดนับถือแม่พระธรณีมากเมื่อตื่นนอนจะกล่าวขอขมาก่อนจะวางเท้าลงบนพื้นหรือเมื่อจะขุดหลุมปลูกบ้านใหม่ ก็ต้องบูชาแม่พระธรณีด้วยมะพร้าวเหรียญเงินไข่มุกคนเลี้ยงโคนมเมื่อแม่โคมีน้ำนมครั้งแรกก็ต้องรีดน้ำนม5 หรือ 7 สายลงบนพื้นดินเป็นการบูชาต่อแม่พระธรณี